แปลงเล็กแปลงสวยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งไร่สามงานโฉนดนะครับ เกือบเกือบสองไร่ นี่ครับ สวยงามไม่แพ้ใครครับ ยกแปลง สองจุดสอง ล้าน ฟรีค่าโอนนะครับ อยู่ใกล้สำนักสงฆ์วิกรม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ ทุเรียนหมอนทองเข้า สี่ ปี หกสิบสาม โคก ปลูกต้นคู่นะครับท่านผู้ชมครับ ลงทุนเยอะกว่าต้นเดียวนะครับ แปลงเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าสวยงามนะครับ หน้ากว้างเป็นร้อยเมตรเลยครับ ที่เป็นเนินน้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเทศบาลมะขามเมืองใหม่ การเดินทาง ง่ายสะดวกสบายนะครับ ห่างจากถนนสีเลนจันทบุรีสระแก้ว สาย สามหนึ่งเจ็ด เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นี่ครับ สวยคุ้มค่าน่าลงทุนนะครับ เหมาะแก่การสร้างบ้านหลังเกษียณ บ้านพักตากอากาศนะครับ บ้านพักวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปชาร์จแบตเตอรี่หัวใจในบ้านสวนนะครับ หลีกหนีความจำเจ แออัดยัดเยียดของ เมืองใหญ่นะครับ อยู่ชานเมืองแค่นี้เอง มะขามจันทบุรีนะครับ นี่ครับ ใครอยากมีบ้านอยู่ ชานเมืองนะครับ ต่างจังหวัด ขับรถแป๊บเดียวนะครับ ก็แปลงนี้ตอบโจทย์นะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะ แอดมินเห็นแล้วนะครับ ออยู่ในชุมชนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม